รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลอะเลือนกลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้อง
ใจน้องนางรักจางเลยจางจากจรสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครับ
I Feel Great ค่ะ
I feel great ครับผม
ซึ่งตอนนี้นะคะเราสองคนยืนอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ
ครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ใช่แล
หรือเมือ้งแปดริ้วนี่เอง
ว เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างในช่วงเที่ยวนี่สิเกรทค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับเราไปหาบุคคลสำคัญของเรากันก่อนกับคนนี้สิ Great
Yeah.
ช่วงคนนี้สิ Great ช่วงคนนี้สิ Great วันนี้เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับนักกีฬายิงธนูทีมชาติไทยหนุ่มน้อยจากเมืองเขลางนครจังหวัดลำปางที่จะเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี 2012 กรุงลอนดอนปีนี้
คือตอนนั้นเป็นช่วงรอยต่อระหว่างม.ต้นกับม.ปลายซึ่งตอนนั้นผมก็มีคนที่บ้านคนหนึ่งซึ่งลูกเขานั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬาลำปางอยู่แล้วแล้วก็ยิงธนูแล้วอยู่แล้วด้วย ซึ่งเขาก็มาชวนว่าลองไปสอบที่โรงเรียนกีฬาลำปางไหมเล่นยิงธนูผมก็บอก โอเคลองไปดูก็ได้แต่เราก็ยิงไม่เป็นปรากฏว่าสอบได้ ผมก็เลยเข้าไปเรียนซึ่งมันเป็นโรงเรียนประจำ ก็อยู่ตรงนั้นซ้อมกินอยู่นอนเรียนอยู่ตรงนั้นตลอดเลยก็ในการเรียนก็จะเป็นช่วงเช้า8 โมงเช้าถึง บ่าย 2 โมงแล้วหลังจากบ่าย 2 โมงนั้นก็จะเป็นการเล่นกีฬาเฉพาะอย่างซึ่งแต่ละคนที่สอบเข้าไปก็จะเป็นกีฬาเฉพาะของแต่ละคนใช่ไหมครับแว็บแรกเลยที่เห็นยิงธนูตั้งแต่วันที่ไปสอบแล้วก็คือเหมือนกับ เราปิ๊งสาวพอเราปิ๊งสาวก็เหมือนกับเราปิ๊งสาวเห็นสาวน่ารักเราชอบเราปิ๊งเหมือนกันเจอยิงธนูมันเท่มันสง่างามแล้วรุ่นพี่เฮ้ยเท่เว้ยอยากเล่นบ้างอยากเท่บ้าง ก็เลย เริ่มจากการฝึกทักษะเบื้องต้น
จุดเริ่มต้นของการเป็นนักกีฬาบางครั้งอาจเริ่มต้นจากเพียงจุดเล็กๆด้วยความชอบส่วนตัวบวกผสานกับความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่และความไม่เคยย่อท้อจึงทำให้เขาคนนี้ก้าวสู่การเป็นนักกีฬาโอลิมปิกทีมชาติไทย
หลังจากนั้นก็เริ่มบีบตัวเองว่าให้มีความขยัน ความขยันต้องเพิ่มความขยันเพิ่มขึ้นไปเป็น10 เท่าจากที่เคยมีมาแล้วก็ มันทบทวนกับสิ่งที่โค้ชได้สอนไปพยายามเก็บความรู้ที่โค้ชได้สอนให้ถ่ายทอดให้เราได้เยอะที่สุด แล้วเผอิญมันเป็นประจวบที่แบบทางสมาคมยิงธนูแห่งประเทศไทยเนี่ยได้โค้ช เกาหลีซึ่งเขาจะมีเทคนิคหรือว่าเขามีความละเอียดอ่อนของตัวโค้ชเนี่ยเยอะ สมาธิแล้วก็การ control ตัวเองในการแข่งขันแต่ละแมตช์เกิดไม่มีสมาธิหรือสติแตกในระยะระหว่างการแข่งขัน ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ control ตัวเองได้ในแมตช์นั้นแล้วก็สิ่งสำคัญคือเมื่อเราเสียสมาธิหรือว่าเสียการ control ตัวเองเราจะสามารถดึงตัวเองกลับมาได้เร็วขนาดไหนคนภายนอกมองก็ว่าก็แค่ยืนดึงแล้วก็ยิง แต่ไม่รู้ว่าจะยิงยังไงให้มันเข้า10ได้เยอะที่สุด
การพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของนักกีฬาก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการปรับตัวเพื่อเข้ากับการแข่งขันเพราะกีฬายิงธนูต้องใช้ทั้งสมาธิ ความเงียบความสงบของตัวตนในนักกีฬาเพื่อให้ได้มาซึ่งความแม่นยำในการแข่งขันการที่เขาต้องอยู่คนเดียวลำพังในเมืองหลวงใหญ่นั่นก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้เขามีสติสมาธิในการแข่งขันนั่นเอง
ทางครอบครัวหรือคุณพ่อกับคุณแม่เขาก็ไม่ได้เกี่ยงนะครับที่ว่าเราจะมาเล่นกีฬายิงธนูพอตอนแรกเขาก็เหมือนจะลังเลเหมือนกันแต่พอเขาเริ่มเห็นว่าเราดีขึ้นดีขึ้นทีนี้เขาก็เริ่มสนับสนุนมาโดยตลอด ให้กำลังใจมาโดยตลอดแล้วก็เหมือนกับว่าลุ้นตามเรา ทุกที่ที่ไปแข่งขัน เข้ากรุงเทพครั้งแรกแต่ตอนอายุ15ครับตั้งแต่เริ่มเล่นยิงธนูคือเมื่อก่อนก็เหมือนแบบ เด็กอะไรเด็กบ้านนอกเข้ากรุงไม่รู้เลยว่ากรุงเทพเป็นยังไงพอเริ่มยิงธนูเริ่ม เพราะว่าทางโรงเรียนเขาส่งแข่งขันใช่ไหมเราก็เริ่มได้ไปหลายหลายจังหวัด แล้วก็พอมาอยู่กรุงเทพแล้วก็ค่อยๆปรับตัวจนทุกวันนี้ก็อยู่มา10 ปี ปีหนึ่งกลับบ้านสักหนสองหนฝึกอยู่คนเดียวมาตั้งแต่อยู่โรงเรียนกีฬาแล้วพอมาอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวมาระยะยาว แล้วพอไปเป็นทหารอีกไอความสันโดษตรงเนี้ยมันเลย ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถามว่าแต่ถ้าคิดถึงพ่อกับแม่ไหมคิดถึงนะครับมีโอกาสก็กลับไปตลอด
ถึงแม้ผลการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี 2012 นี้นักกีฬายิงธนูของเราจะทำผลงานได้ดีสักเพียงใดแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจของคนไทยที่เราจะต้องร่วมเชียร์ให้กับทัพนักกีฬาโอลิมปิกไทยทุกคน
ก็อยากจะให้ คนไทยช่วยกัน เชียร์ทีมชาติไทยที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ทุกคนนะทุกประเภทกีฬา เพื่อที่แบบเป็นกำลังใจให้กับคนไทยจะได้มีแรงใจเพื่อไปสู้ในโอลิมปิกถึงแม้จะไม่ได้เหรียญอะไรแต่อย่างน้อยเขาก็ทำได้เต็มที่เพราะว่าเขาสามารถได้ไปถึงโอลิมปิกนี้ก็สุดยอดแล้ว
ช่วงเที่ยวนี่สิเกรท
และช่วงที่ 2 ของเราเที่ยวนี่สิเกรทค่ะซึ่งตอนนี้เราสองคนก็ยืนอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรนะครับหรือพระพุทธโสธรซึ่งเป็นพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองและมีความศักดิ์สิทธิ์มากและที่สำคัญนะครับผมเชื่อว่าวัดนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวที่น่าสำคัญที่คุณผู้ชมหลายๆคนยังไม่รู้อีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าด้านในเนี่ยมีประวัติอย่างไรบ้างรวมถึงเมื่อกี้ที่พี่ท๊อปบอกว่ามีอะไรที่เป็น miracle เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ครับผม
โบสถ์นี้คับแคบไม่สมฐานานุศักดิ์ของหลวงพ่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรับสั่งกับทางเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามจึงเป็นเหตุให้การก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่อุบัติขึ้นนับแต่นั้นมา โดยทุกบาททุกสตางค์ในการก่อสร้างพระอุโบสถเกิดจากความศรัทธาอันแรงกล้าของพุทธศาสนิกชนโดยไม่มีงบประมาณสนับสนุนจากทางราชการเลย ความพิเศษของพระอุโบสถได้ก่อสร้างแบบปราสาทเป็นศิลปะแห่งรัชกาลปัจจุบันและได้รวมเอาพระวิหารและหอพระไตรปิฎกเข้ารวมไว้ด้วยกันก่อสร้างด้วยพลังแห่งศรัทธามหาชนอย่างแท้จริง
ตอนนี้ก็เข้ามาในพระอุโบสถ
ใช่ครับ
ของหลวงพ่อโสธรแล้วทำไมหลวงพี่ถึงอยากให้เข้าประตูทางด้านนี้ครับ
ครับผม คือทางเนี้ยคือเป็นเหมือนว่าอัญเชิญหลวงพ่อ ขึ้นมาจากน้ำก็ขึ้นมาทางด้านนี้ ทางด้านนี้จะเป็นด้านข้าง
ครับ
สองฝั่ง
อ๋อ
เป็นด้านข้างทั้งเป็นด้านข้างทั้งหมด
พระพุทธโสธรเดิมแล้วเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชรหน้าตักกว้างเพียงศอกเศษเท่านั้นหล่อด้วยทองสำริดแต่ด้วยเกรงว่าหลวงพ่อโสธรนั้นจะถูกโจรกรรมจึงได้มีการพอกปูนลงรักปิดทองไว้จึงมีพุทธลักษณะเฉกเช่นปัจจุบันนี้นี่เอง แต่บางคนก็ยังสงสัยว่าพระพุทธรูปองค์ใดคือหลวงพ่อพุทธโสธรองค์จริงกันแน่
ค่ะแล้วหนูอยากทราบว่าคนที่เขามาบางคนก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อองค์จริงอะค่ะหลวงพ่อโสธรอยู่องค์ไหนอะคะ
องค์กลางด้านหน้าที่มีผ้าสบาย
ครับ
อ๋อค่ะ
ที่มีผ้าสบายห่ม อยู่ด้านหน้า และ
อ๋อ
ถามว่าทำไมถึงอยู่ด้านหน้า
นั่นสิครับเพราะ
ค่ะ
คือ วัดเนี่ย เป็นวัดอยู่แล้ว
คือตั้งแต่ขึ้นมาก็สร้างอยู่ในพระอุโบสถตรงนี้เลย
อยู่ที่อุโบสถอยู่แล้ว แล้วเขารื้อออกรื้อโบสถ์หลังเก่าทั้งหมด
ครับ แล้วตอนที่สร้างโบสถ์หลังใหม่หลวงพ่อโสธร
ก็อยู่ตรงเนี้ยไม่ได้เคลื่อนย้ายออกไปไหนเลยครับ
เอาแล้วจะสร้างยังไงครับ
คือเขาสร้างโบสถ์เป็นคล้ายๆโบสถ์เป็นโบสถ์เหล็ก
ครับ
ครอบคลุมทั้งหมดเลย
อ๋อ
ครอบคลุมพระทั้งหมด
หลวงพ่อพุทธโสธรนั้นอันที่จริงแล้วมิเคยเคลื่อนย้ายไปที่ใดเลยแม้แต่กระเบียดนิ้วเดียวโดยการก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นี้ได้มีการก่อสร้างโครงเหล็กเปรียบเหมือนตู้เซฟขนาดใหญ่ครอบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรและหมู่พระพุทธรูปทั้ง18องค์ครอบไว้ตลอดการก่อสร้างโดยหุ้มองค์พระด้วยใยมะพร้าวและพอกปูนปลาสเตอร์ไว้เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนและต่อคานฐานเหล็กวางเปรียบเสมือนแพเพื่อป้องกันไม่ให้ดินบริเวณนั้นยุบตัว
ที่เห็นพื้นการตกแต่งทั้งหมดเนี่ยจะใช้เป็นหิน
ที่ถามว่าทำไมถึง
ใช้หิน
ใช้หินคือเข้าไปให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่าน
วินิจฉัย
พิจารณาวินิจฉัย
ครับ
และให้สมเด็จพระเทพเนี่ย ได้ไปดูว่าจะใช้แบบไหนอะไรยังไงคือ
ครับ
ใช้จากประเทศอิตาลีหินอ่อนจากประเทศอิตาลี
อืม
มาทำคือมาเป็นก้อนใหญ่ๆเลย
ครับ
แล้วมันตัด มาทำอะไรอยู่ที่เนี่ยเอามาทำที่นี่ทั้งหมด
ก็คือเพื่อความแข็งแรงคงทนด้วย
ครับ ใช่ครับ
ในการก่อสร้างสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงเป็นองค์ประธานในการก่อสร้างวินิจฉัยแบบวัสดุต่างๆในการก่อสร้างด้วยพระองค์เองโดยใช้หินอ่อนคุณภาพสูงจากประเทศอิตาลีบุทั้งภายนอกและภายในแทนการทาสีขอบวงกบและบานประตูจะใช้สำริดและหินในการก่อสร้างการตกแต่งหน้าบันและส่วนต่างๆที่เป็นสีเหลืองทองนั้นจะใช้การหลอมทองให้เป็นน้ำซึมเข้าเนื้อเซรามิกและเผาไหม้ด้วยความร้อนสูงจึงทำให้ความงามของสีทองนั้นคงทนถาวร เหตุทั้งหมดนี้ในการก่อสร้างพระอุโบสถก็เพื่อความสวยงามคงทนถาวรโดยไม่ต้องมีการบูรณะรักษาได้นานถึงหลายร้อยปีเลยทีเดียว
แล้วผมเห็นลวดลายการตกแต่งด้านบนนะครับหลวงพี่ก็คือที่ฝาผนังด้านบนเนี่ยคืออันนี้คือตำแหน่งของอะไรฮะ
เป็นเหมือนคล้ายๆท้องฟ้าจำลองใช่ไหม
ครับอ๋อใช่ว่าผมคิดว่า
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เป็น ดาว ฤกษ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จมายกฉัตร
อ๋อ
ขึ้นประดิษฐานด้านบน
ครับ
ฉัตรทองคำ
ครับ
ที่เดินออกไปด้านนอกแล้วจะเห็นเป็นฉัตรทองคำ
อ๋อข้างนอกด้านบนสุดนี่คือเป็นฉัตรทองคำ
77 กิโล
บริเวณเพดานด้านองค์หลวงพ่อพุทธโสธรและพระประธานหมู่พระทั้ง18องค์ก็มีจิตรกรรมภาพวาดตำแหน่งของดวงดาวในวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินยกยอดฉัตรขึ้นประดิษฐานณพระอุโบสถวัดโสธรวนารามแห่งนี้ เมืองแปดริ้วเป็นเมืองที่มีพ่อค้าและการค้าขายทางเรือมาก และจะมีความเชื่อหนึ่งของเหล่าพ่อค้าเพื่อความเป็นสิริมงคลในการค้าขาย
ที่นี่นะฮะจะมีพ่อค้าเยอะ ล่องเรือเยอะเห็นเพราะว่าเวลาเขาจะมาขอพรนี่เขาจะขอพรหลวงพ่อยังไงก่อนที่จะออกไปล่องเรือไปขายข้าวขายของ
ใช่ คือก็ ผ่านหน้าวัด
ครับ
ตรงเนี้ยเขาเรียกหน้าวัด
ตรงท่าน้ำคือหน้าตรงแม่น้ำนี่คือหน้าวัด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
คือก็ผ่านปุ๊บก็ใช้น้ำตรงนั้น
ค่ะ
คือทำเป็นน้ำมนต์แบบปะขึ้นมาปะพรมของ เวลาออกไปขายของขายผลไม้ขายข้าวของอะไรพวกเนี้ยก็จะใช้
อ๋อ ครับ
น้ำตรงนั้น
อ๋อใช้น้ำคือใช้น้ำที่หน้าวัด
ใช้น้ำแม่น้ำใช้น้ำแม่น้ำเลย
แม่น้ำหน้าวัดนี่เลย
คือก็คือถือว่าเหมือนกับว่าเป็นน้ำมนต์
ครับ
ของพ่อโสธร เลยครับ
เนื่องในโอกาสอันดีทางรายการ I Feel Great ก็ได้รับมอบวัตถุมงคลและน้ำมนต์หลวงพ่อโสธรเพื่อมอบเป็นของที่ระลึกแก่ผู้ชมรายการติดตามชมกติกาได้ท้ายรายการนะครับ ช่วงGreat
กลับเข้าสู่ช่วงเกรดของเรากันครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่นี่เลย ร้านอาหารกุ้งนางค่ะ ซึ่งร้านอาหารที่นี่เนี่ยค่ะคนท้องถิ่นเนี่ยแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยแนะนำมาว่าที่นี่อร่อยมากๆด้วย
ครับ ใช่คือถ้าอยากกินของสดนะฮะอาหารสดอาหารอร่อยต้องมาที่ร้านนี้กุ้งนางครับส่วนจะเป็นอะไรยังไงอร่อยแค่ไหนไปข้างในกันดีกว่า
ไปเลยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงเกรดตอนนี้เราก็อยู่ที่โต๊ะอาหารเรียบร้อยแต่ก่อนอื่นเราต้องแนะนำเจ้าของร้านกันก่อนสวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับชื่อสมยศเพชรวิเศษครับ
ครับนั้น
เรียกสั้นๆได้ว่าเป็น
เรียก ชื่อยศครับ
พี่ยศละกันนะครับเดี๋ยวนะฮะผมว่าเกิด อะไรข้างๆข้างหลัง
ค่ะอุบิเหตุเหรอคะ
อ๋อ วันนี้
ฮะ
คุณผู้ชม
อะไรเอ่ย
คือตอนนี้มีเรือมาส่งกุ้งครับ
โอ้ พี่ท็อปดึงเลย
จ้าเดี๋ยวผมดึงอึ๊บ
อึ๊บ
เอาละ
เอ้ย
ไอ้ยะ
นี่
โอ้โห
กุ้งตัวใหญ่มากคุณผู้ชมดูสิคะ
ดูกล้ามสิครับ กล้ามคลามตัวเบิ่มเลยอ่ะ ร้านนี้นี่เปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เปิดมาประมาณ30 กว่าปี
30 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โห
แล้วแรงบันดาลใจที่ทำให้เปิดร้านอาหารเนี่ยคะมีแรงบันดาลใจอะไรอะคะ
สมัยก่อนผมทำงานธนาคารเราก็ต้องการว่าอนาคตมันต้องทำอะไรมั่งเป็นของตัวเอง
อือหือ
ค่ะ
ก็เลยมาลองเปิดร้านอาหาร
โอ้
อ๋อ อันดับแรกผมต้องอันนี้พูดถึงถ้ามาแปดริ้วก็จะต้องพูดถึงปลาช่อนก่อน
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็คือเป็นปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาช่อนสมุนไพร
สมุนไพ
สมุนไพรนะครับก็จะมีเครื่องสมุนไพร
ร
ครับ
ตะไคร้ด้วย
มีตะไคร้
ได้ครับ
มี
มีมะนาว
มะนาว
ค่ะ
แต่กุ้งแห้งที่นี่เนี่ยไม่อั้นจริงๆครับ
หอมแดง
ค่ะเนื้อแน่นนะคะ
เนี่ย เนื้อเขาจะแน่นมากเนี่ยครับเนื้อปลาช่อนคือแบบเนื้อชิ้นใหญ่แล้วก็ฟูมาก ผมขออนุญาต
อ่า
โอ้โหเนื้อนี่นะฟูดีจริงๆ
อืม
เครื่องเยอะๆ
อร่อยค่ะกลมกล่อมมีเปรี้ยวมีหวานมีเผ็ดนิดๆรวมกัน
นี่คือเนื้อปลา
อืม ต่อ
ต่อไป
ต่อไปอันไหนดี
เอาไปอันไหนดี
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
พลากุ้งพอเราพูดถึงกุ้งเมื่อสักครู่นี้เห็นกุ้งเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือพี่บอกว่าไซส์ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ10 ตัว
10 ตัวโลคือไซส์กลางๆใช่
10ตัวโล
ครับ
ไหมคะไซส์กลาง
อันนี้คือพลากุ้งครับคุณผู้ชมแต่10ตัวโลของพลากุ้งเนี่ยครับ
แล้วเราแกะเปลือก
ๆโอ้ กุ้ง
แกะเปลือกแล้ว แล้วผ้านี่ก็คือเนี่ยฮะจะกึ่งๆนิดนึงไม่สุกเกินไปพี่ผมสงสัยอย่างหนึ่งกุ้งนางเนี่ยฮะหน้าตาเป็นยังไงครับ
คือเป็นกุ้งตัวเมียนะครับ
กุ้งตัวเมีย
กุ้งตัวเมีย
เราเรียกกุ้งถ้ากุ้งกล้ามคือกุ้งตัวผู้กุ้งกล้าม
อ๋อกุ้งก้างตัวผู้กุ้งตัวเมียอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อย่างกุ้งนางก็คือตัวเมีย
ตัวเมียอย่างนี้ฮะ
ครับท้องไข่
ท้องไข่
อ๋อ
คุณผู้ชมครับดูฮะนี่คือเนื้อกุ้งนะครับ สดไม้สดสดไม้สดดูกันตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าผมจะเป็นคนที่ทานหัวกุ้งเลี้ยงไม่ได้และถ้าผมทานผมจะต้องไม่มีอาการแพ้
หนูให้เลย อ่า
แล้วผมก็จะไม่เป็นอะไร
อ่า
แต่ถ้าผมเป็นอะไร ฝากดูแลครอบครัวผมด้วยนะครับ
อืม
หอมมาก
สุดยอดแล้วกรรมวิธีอะค่ะการที่ทำอันเนี้ยค่ะอันนี้เขาเรียกว่ากุ้งพาใช่ไหมคะทำยังไงบ้างอะคะส่วนผสมอะไรอะค่ะ
กุ้งผ้าครับ เอา อันนี้จะเป็นน้ำยำครับเป็น
น้ำย
มะม่วง
ำค่ะ
พริกน้ำปลามี
อืม
น้ำมันพริกเผาหน่อย
ค่ะ
นี่สะดุดตามาก
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
โอ้ย
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ของโปรดหนู
เราใช้ปลาใหญ่นะครับตัว 4 โล
อืม
5 โลขึ้นนะครับแล้วก็เอามาแล่เป็นชิ้นคือปลาที่นี่จะ ทานแต่เนื้อครับก้างไม่มีครับ
ทานแต่เนื้อคุณผู้ชม ให้ดูใกล้ๆนี่คือปลากระพง
ค่ะ
แล่ออกมาแบบขวาง
เป็นข้าว นั่น
อันนี้ต้องทานกับ
กับเครื่องเคียงคือยำมะม่วง
เครื่องเคียงใช่ไหมคะ
เครื่องเคียงนะครับ
อร่อยค่ะคือแบบอันเนี้ยถ้าทานเปล่าๆก็อร่อยแต่พอยิ่งทานกับเครื่องเคียงอร่อย ไม่เผ็ดไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไป
ใช่ ทอดราดน้ำปลา
ครับ
สุดเด็ดต้องอยู่ที่น้ำปลา
แล้วก็เวลาทอดก็เคี่ยวกับใส่น้ำตาลลงไปหน่อย
อืม
เมื่อกี้แอบชิมน้ำปลาแล้ว
อ่า
อันนี้ผมจะต้องชิมกับในส่วนที่ชอบเป็นที่ถ้าเป็นคนที่ญี่ปุ่นก็เรียกว่าโทโร่
โทโร่คืออะไรคะ
เนื้อโทโร่เนื้อใต้ท้อง
อ๋อเนื้อใต้ท้อง
ใช่ไหมครับเนื้อบริเวณท้องนี่
ครับ เนื้อที่อร่อย
แต่เขาบอกว่าเนื้อใต้ท้องอร่อยที่พี่สมยศบอก
กินทุกอย่างเลย
ไม่จิ้มนะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากแล้วตรงท้องอ่ะคุณผู้ชมคือบางคนเนี่ยคนไทยคนบางคนเนี่ยไม่ชอบทานเพราะมันจะเลี่ยนถ้าทอดดีเนี่ยบริเวณท้องน้อยจะไม่เลี่ยนแล้วน้ำปลาหอมมาก
โอเคอย่างต่อไป
ต่อดีกว่าขอเป็ดร่อนก่อน
โอเค
อันนี้เป็นเมนูที่พูดเลยว่า หาทานยากแล้ว ไม่ค่อยมีใครทำอันนี้เป็นสูตรพิเศษของที่ร้านนี่เลย
สูตรที่ร้านเลย
เนี่ยครับจะเห็นเลยว่าหนังกับเนื้อเนี่ยครับล่อนออกมาเลยครับ
คือต้องให้หนังกับเนื้อออก
ล่อนออกมาอย่างนี้ฮะให้เห็นเลยครับว่าร่อนจริงๆครับแล้วทานนี่คือเวลาทานกับข้าวเกรียบก็คือ
มันแก้เลี่ยน
เหมือนกินแกล้มกันใช่ไหมครับ อันนี้ดีกว่าต้มยำกุ้ง
คือกุ้งเราจะแกะเอาแต่เนื้อนะครับ
อ๋อฮะเอาแต่เนื้อ
กุ้งแม่น้ำไทยกลาง
ๆไซส์กลางๆนะครับ
ครับตัวชุดเดียวกัน ถ้าจะมาร้านกุ้งนางนะครับจากวัดหลวงพ่อประมาณสัก4 กิโลร้านจะอยู่ติดกับตลาดร้อยปีบ้านใหม่
ครับ
อยู่ใต้สะพานรถไฟติดแม่น้ำบางปะกง
ครับอย่างนี้ถ้าใครสนใจก็เบอร์ติดต่อพี่สมยศที่
ครับ 038-513-414
ครับ
วันนี้เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่สมยศมากๆเลยนะคะที่ให้เรารับประทานอาหารที่แสนอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยมากครับกับร้านกุ้งนางต้องยกนิ้วให้เลยครับ ครับวันนี้นะครับก็เราก็ได้รับรู้เรื่องราวสุด miracle ของวัดโสธรวรารามกันไปแล้ว ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่านะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ในเรื่องราวบางอย่างที่เราได้นำเสนอกันในวันนี้เลยครับ
สัปดาห์หน้านะคะส้มจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลไหนที่น่าสนใจต้องติดตามรวมถึงสถานที่ไหนที่คุณผู้ชมไม่เคยไปมาก่อนด้วย และเราจะไปรับประทานอาหารที่แสนอร่อยรับรองคุณผู้ชมจะต้องร้องว้าวแล้วอย่างแน่นอนเลยค่ะ
เกรดแน่นอน แล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ I Feel Great
I feel great ค่ะ ทุกวันพฤหัสเวลา 3:15 ทางช่อง 5 ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิจกรรมร่วมสนุกกับรายการ I Feel Great ตำแหน่งดวงดาวบนจิตรกรรมเพดานพระอุโบสถตรงกับวันใด 1. วันคล้ายวันหลวงพ่อพุทธโสธรขึ้นจากน้ำ 2. วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินยกฉัตรขึ้นสู่ยอดพระอุโบสถ 20 สายแรกที่ตอบถูก รับหลวงพ่อพุทธโสธรพิมพ์ 2460 เนื้อผง และพิเศษสำหรับ 100 สายแรก รับน้ำมนต์หลวงพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอ้ยทานตั้งแต่เขาเพิ่งเริ่มเปิดนะครับ และร้านนี้กับข้าวอร่อยแต่ราคาไม่แพงด้วย
มาทุกครั้งต้อง กุ้งผ้าเนี่ยต้องเอาอันดับแรกเลยบริการดี
ครับ
แล้วก็บรรยากาศใช้ได้ นะ
Great